ชก ซึ่งนะครับอาจารย์นักดนตรี
บอกถึงขนาดนั้นครับผม ก็สวัสดีครับ แฟนเพลงจะรักท่านพวกผมก็มาอีกแล้วครับผม2อย่าง20นะครับ
ครับ ฤดูของ
การอกหักครับ
อกหัก ครับ
ผมก็โสดอยู่นะครับ
ฮะ
ผมโสด
พูดดังๆครับพูดดังๆ
ผมโสดครับผม
ครับ
เพราะว่าโดนทิ้งไปแล้วครับวันที่2 มกราครับ
ครับ
57นะครับ
เขาทำอะไรฮะ
เขาทิ้งครับผม
อ๋อเขาทิ้ง
ครับ
ก็ นำบทเพลงของใครฮะมาร้องวันนี้
ของพี่เสกไฮโลครับ
ฮะ อะไรนะ
<laughs> เสกโลโซครับผม
อ๋อครับไม่เอานะ ไฮโลอะไรนะ
ครับผม
นี่นะฮะการพนันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะฮะ
ครับผม
ครับ ก็ถ้าใครเล่นก็เลิกเล่นซะนะฮะ
ครับ
ครับ
ต้องแทงต่ำครับผม
อ้าวแทงทำไม่ได้ไม่ได้
ครับ
วันนี้ นำบทเพลงโลโซมาร้องในผลงานเพลงอะไรฮะ
เจ็บหัวใจครับ
เจ็บหัวใจนะโอ้โหเพลงนี้ก็ตั้งแต่สมัยผมเป็นบ่าวนะฮะ ตอนนี้
หนุ่มกับบ่าวคือกันนะ
ไม่บอกครับผมไม่บอก
โอเคครับผมไม่บอกก็ ไปฟังผลงานเพลงได้เลยนะครับ ถ้าร้องไม่ดีก็ ขออภัยด้วยนะครับ
เพราะทำไมครับไม่ได้กินอะไรครับ
เพราะไม่ได้กินน้ำมะนาวผสมน้ำอุ่นนะครับ
อ๋อ คุณก็ต้มเอาครับ
ครับผม
ต้มเอา
ว่าถ้าร้องผิดก็ขอประทาน ข้าวสารด้วยนะครับ
อะไรฮะอะไรอีก
อะไรข้าวสารครับ
อะไร อะไรอีกนะ
กำลังจะซึ้งอยู่แล้ว
ประทานอภัยครับผม
ก็อภัย
ครับผม
เกี่ยวอะไรกับข้าวสาร
ไม่เอาเป่าปีนะอภัย
ครับครับ
ไม่เอานะ
อันนั้นมันพระอภัยมณีครับไม่เกี่ยวโอเคครับไปฟังกันเลยครับ
อ๋อครับ
ได้โปรดอย่าทำอย่างนี้เลย ทำเหมือนว่าเธอไม่เคยมีใจ จำได้ไหมว่าเราเคยรักกัน แค่ไหน แล้วใคร มาทำให้เธอเปลี่ยนแปลง เมื่อก่อนไม่เคยจะเข้าใจ เห็นคนร้องไห้ก็ไปปลอบเขา ชอบ นั้นมา มันมาถึงที่ของเรา จะเอา ยังไงกับน้ำตา หัวใจฉันเจ็บ เหลือเกิน เมื่อเห็นเธอเดินกอดเขา ยืนที่เก่าที่ฉันยืน สุดฝืนอยากบอกให้ใครช่วยที โอ้โอ้โอ้ยเจ็บหัวใจ
ม่วนมาครับ
ก็นิดนึงครับผม ก็อาจจะ
มาแปลกนะฮะวันนี้ผลงานเพลงสตริง
ครับไม่เคยร้องที่นี่ที่ไหนเลยครับ
ไม่ อ้าว
อ๋อร้องที่นี่
ไม่ไม่
ไม่มีที่นี่ครับ
ไม่เอาไม่เอาครับไม่เอา
อ๋อครับผม ก็จบไปแล้วนะครับผลงานเพลงซึ้งๆ แต่อาจจะ
รอเสียงกรรมการหรือเปล่า
เล่นนิดนึง นะครับ
ครับ
ก็โอเคครับผมบ๊ายบายครับแฟนเพลง
ครับ ติดตามเรานะฮะ
เหมือน ที่
ใน True Move นะฮะ
YouTube ครับ YouTube ครับ
เอาเหรอครับครับผม
ก็
YouTube ที่ของคุณ puempoon นะครับ
ครับ
ไอ ที่อยู่ครับที่อยู่ของคณะเรานะครับ ครับ
หลังคังครับ 198/47
ขอคุณตะเกียบขอเบอร์โทรที่อยู่เลยครับ
เอ้ยครับ
อะไรนะ
<laughs> บ้านเลขที่บ้านเลขที่
บ้านพักเสียงอีสานบ้านเลขที่555บ้านหนองใสตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี เบอร์โทรศัพท์ 019545193 และ 012201642 ร่วมกับบริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์พาวเวอร์ทางสารแท้คุณภาพ
เออ
เอาไม่ขอจุงมือฮะจุงมือไม่ได้นะ
จุงเบยกัน
จุงมือ
จุงเบยกันสุกี้
ขอจุงเบยอันสูงเกียรติของพระเดชพระคุณบอกตรง
พูดได้ครับ
ไม่ได้นะ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้
มัวจริงๆครับ
ไม่ได้
โอเคครับ
พอแล้วฮะ
อ่า